สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มารับฟังประเด็นข่าวที่น่าสนใจ เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่กันต่อนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้ว พวกเราจะสืบหาตัวคนร้ายกันทำไม ไอ้เราก็งง หลังจากโพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า น่าสงสารเด็กน้อย หายไปเวลา 9:11 น.ถึง 9:49 น.แต่พวกญาติไปประกาศตามหา 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกา ไปขอกล้องหน้ารถคนผ่านไปผ่านมา มาดู พวกคุณจะเจออะไร จะเจอเด็กเหรอ ทำไมถึงไม่อยากเจอเด็ก เด็กน้อยทำอะไรผิดหรือไง จิตใจทำด้วยอะไรกัน ทำไมถึงทำกับเด็กที่น่าสงสารได้ มันชัดอยู่แล้ว เวลาหายตัวของเด็กก็บอกอยู่แล้ว ชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า สรุปตำรวจรู้แล้วจริงๆใช่ไหมคะ ตกข่าว ใครรู้ช่วยบอกทีค่ะ มีคนร้ายอยู่ในใจแล้วแต่รอต่อไปอีก คดีมีอายุความถึง 20 ปี เวลานั้นน้าบอกว่าไปตัดหญ้าเกี่ยวหญ้าอยู่ แล้วมีคนโทรบอกว่าน้องหายตอน 10 โมง และเวลาที่แจ้งตามเพจต่างๆ 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกามันมาได้ยังไง หรือเวลานี้เป็นเวลาที่จริง แล้วน้าก็ยังอยู่บ้านตอนนั้น พอน้าบอกว่าชมพู่ร้องไห้ขอไปเกี่ยวหญ้ากับน้า แต่น้าไม่ให้ไป ถ้าเอาน้องไปด้วยคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ แค่สงสัยนะ จุดเกิดเหตุก็บ้านน้าเอง ตำรวจขาดหลักฐานที่จะมัดคอ มัดในชั้นศาล พวกเราจะหาเชือกให้มันรัดคอแทนหลักฐาน งัดทั้งหลักฐานงัดออกมา คลิปคลิปคลิป อยากรู้เหมือนกันว่าจะออกมาพูดคำว่าปลอมอีกกี่ครั้ง หรือลูกก็ปลอม รู้ตัวคนร้ายแต่หลักฐานอ่อนไม่เพียงพอ แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นคนร้าย สืบเป็นเพื่อนตำรวจเดี๋ยวตำรวจก็เหงา ตำรวจรู้เพียงคนเดียวหรือ เราก็รู้เอาเซ เพจข่าวเมืองพญาวานรพิมพ์ผิดหรือเปล่าคะ เพราะว่านะเขาไม่ได้พิมพ์เองหรือเฟซเขาเองเป็นไปได้ไหมเขาอยากเห็นกล้องหน้ารถของคนที่ขับผ่านในช่วงเวลาต่างๆด้วยหรือเปล่าเพราะว่าถ้าใครผ่านมาช่วงนั้นน่าสงสัยหมด เรารู้ว่าคุณเป็น FC สาแต่ทุกอย่างย่อมมีเหตุผล เราจะมองคนถูกเป็นคนผิดไม่ได้ และจะมองคนผิดเป็นคนถูกไม่ได้ อันนี้หมายความรวมๆนะ ไม่ได้ว่าใคร เป็นใครใครที่เป็นคนร้าย เราก็วิเคราะห์เหมือนกันแต่ละคนจะวิเคราะห์ต่างกันความเห็นไม่ตรงกันหาความรู้กันได้ไม่ต้องทะเลาะกัน ฝ่ายในพิรุธมากที่สุดในความเป็นจริงฝ่ายในโกหกทุกอย่าง ฝ่ายในพูดแล้วไม่เคยพูดคำเดิม ฝ่ายไหนที่พอเรื่องจะเข้าตัวเทได้ตลอด วิเคราะห์ด้วยเหตุและผล ไม่ใช่เข้าข้างตลอด สรุปว่าเราไม่ต้องสืบต่ออีกแล้วค่ะ รอตำรวจอย่างเดียวจะได้ไม่ปวดหัว 1% มันมีจริงไหมคุณตำรวจ 1% รอยาวๆไป20 ปีหรือเปล่า 1% มีจริงครับเท่าที่ผมสังเกตว่าเพิ่งคืบหน้าแค่ 1% พอเงียบเกินไป ตำรวจมีคนร้ายอยู่ในใจก็คงอยู่ในใจตลอด คงไม่เปิดเผยก็มันอยู่ในใจ จะเปิดเผยทำไม มีงี้ด้วย แล้วจะมีอยู่ทำไมมะ งึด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 หลายเด ในใจไป20 ปีโลดอยู่นั่นแหละ งั้นภาษีประชาชนก็อยู่ในใจใช่ไหมพวกเฮา ตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้วแต่ทำไมไม่จับ หรือกินงบประมาณต่อ หลักฐานไม่เพียงพอก็จับแม่ไม่ได้หรอกค่ะ นั่นสินะ พวกเราก็งมโข่งกันอยู่ได้ไปกินยาแก้ช้ำในไม่ถูกหวยดีกว่า ละครเรื่องนี้จบเถอะเข้าใจตรงกันนะ ประเทศไทยเวลานี้ทุกอย่างมันเน่าหมดแล้ว สืบหาหลักฐานพยานเพิ่มค่ะ คนร้ายอยู่ในใจท่านผบ.ตร.แล้วไงคะ รู้ตัวแต่ไม่เปิดเผยก็เท่ากับคนร้ายก็คือตำรวจใช่ป่ะ รู้ตัวคนร้ายแล้วแต่ยังไม่จับ คงจะปล่อยให้คนร้ายนอนเครียดตายไปเอง ไม่เสียแรงที่ทุ่มภาษีไปเป็นล้าน นั่นสิ พี่หนวดบอกให้นอนรอ เราก็นอนรอสิ ที่ตำรวจรู้แหละ ตัวจริงหรือแพะ ขู่หรือเปล่า ตำรวจจับไม่ได้ ถ้าจับจะเอาเรื่องตำรวจคืน เรื่องไถเงิน แยกย้ายค่ะ รอวันตำรวจแถลงว่า 100% ดีกว่า กลัวจะได้คนร้ายตัวปลอม เพราะเรื่องการให้ข้อมูลของคนในครอบครัว มีแต่ปลอมๆ ตำรวจรู้ตัวคนร้ายนานแล้ว 99.99% แต่งึดหลายบอกกล้าจับ กลัวอีแม่กินตับ ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านผู้ชมคะ นึกภาพเริ่มต้นว่าเรื่องนี้มีความจริงอยู่2ชุด ความจริง2ชุดส่งต่อเรื่องราวให้แยกออกเป็น2ช่วงเวลา เมื่อเราทำความเข้าใจความจริงที่มีอยู่2ชุด ในช่วงเวลาแรกได้ มันจะช่วยเราอธิบาย ช่วงเวลาที่2ในภายหลังว่า สิ่งที่เกิดก็คืออะไร ทำไม เพราะเหตุใด อย่างเช่น การหารือครอบครัว ทำไมไม่มีลุงป้า ใช่ไหมว่า ก็เพราะว่าชัยพลหัวรั้น ยอมหักไม่ยอมงอ ไม่คอยตาม และเอ็นดูรักน้องชมพู่มาก การรักหลานก็ถูกจับมาส่งต่อ อ้างเป็นเหตุให้สงสัย เชื่อมกับไทม์ไลน์เวลาที่สร้างน้ำหนักให้มาบรรจบ นอกจากนั้นในการที่ต้องสงสัยชัยพล มันก็ยังให้ประโยชน์อื่นประกอบ เคยพูดว่า เด็กดื้อนั่นก็คือส่วนหนึ่ง แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือ การเบี่ยงเบนให้หนีจากบางสิ่งบางอย่างที่ใกล้เคียงส่วนที่เป็นจริง คือประมาณว่าทำไมต้องมีความจริงสองชุด ทำไมคดีจึงยากซับซ้อน เพราะคดีถูกชี้นำและทำให้หนีห่างจากความจริงมาตั้งแต่ต้น การไม่มีเสื้อผ้า รถแบ็คโฮ การล้างคราบ เสื้อหายกางเกงเปลี่ยน ทุกอย่างมันถูกแต่ง จนรู้ศาสตร์หลายสาขาก็เลยออกมาบอกว่า เดินขึ้นเขาตายเอง ไม่อยากเห็นพวกเราไปเจาะจง ปักปำใคร เพราะมันเป็นข้อหาที่แรง และมันมีสิทธิ์ไม่ใช่อีกต่างหาก การถ่ายทอดเพื่ออยากให้เข้าใจ เรื่องราวแล้วตอบคำถามอธิบาย สิ่งที่เกิดขึ้นได้ ถึงไม่ถูกทั้งหมด แต่อย่างน้อยเชื่อว่า การมีฐานความเข้าใจ มองโครงสร้างทั้งหมดของเรื่องราวออก การตีความก็คงจะไม่หนีกรอบ หรือสุดโต่งตามอารมณ์รัก ชังจนเกินไป ข้อดีเกี่ยวกับการตามคดีชมพู่ คือยังไม่เคยเกลียดใคร แม้แต่ครอบครัวผู้สูญเสีย สาวิตรี อนามัย หรือน้องที่เป็นพี่สาวชมพู่ โอเค ว่าไม่เห็นด้วยกับสิ่งเหล่านี้ แต่ก็ยังเชื่อว่าพวกเขาไม่ได้เป็นผู้ตัดสินใจ หรือกำกับ แต่ชีวิตพวกเขาตกอยู่ใต้อิทธิพล ของเรื่องราวบางสิ่งที่ใหญ่กว่า ไม่ได้ว่าใครถูกหรือผิด เพราะสถานการณ์ต่างหากที่กำหนดชีวิตคน ไม่ใช่คนกำหนดชีวิต เหตุแต่ละเหตุ และแต่ละปัญหา ที่เกิดขึ้นกับชีวิตคน มันไม่เคยเกิดขึ้นโดดๆ แต่มันมีองค์ประกอบปัจจัยทั้งก่อนและหลัง อดีตปัจจุบัน อนาคต เชื่อมต่อเกี่ยวร้อยส่งเสริมกัน และ อย่างเจาะจงในเหตุนั้นๆ เป็นเฉพาะ และเราสามารถเข้าใจสิ่งเหล่านั้นได้ แต่การจะตัดสิน ไม่แน่ใจว่าเราจะมีสิทธิ์ทำได้ เพราะเป็นแค่ผู้ติดตาม ผู้ศึกษาเรียนรู้ เก็บเกี่ยว ไม่มีสิทธิ์ให้คุณให้โทษใคร เรามีหน้าที่เพียงดูแลเฝ้าระวังจิตใจตัวเองในทุกๆวัน การที่เด็กคนหนึ่งต้องมาตายก็เพราะจากความผิดของผู้ใหญ่ เมื่อน้องต้องตาย โอเคว่าทุกคนต่างเสียใจ แต่การตัดสินใจ เล่นบทสงสัยกันเอง สงสัยลุงเขย ตรงนี้มันเป็นความผิดซ้ำที่ใหญ่หลวงมาก เรียกว่าผิดยกกำลัง เพราะแค่เด็กตาย ไม่ให้ความร่วมมือ โกหกสังคม นั่นก็ถือว่าผิด และไม่ถูกจริตสังคมแล้ว การมาสงสัยกันเอง ปกปิดคนร้าย ที่รู้อยู่ในใจ ตรงนี้คือจุดที่สังคมเหลือทน รับไม่ได้จริงๆ และทำให้คดีนี้เปลี่ยนพาดมาก